วันนี้เราอยู่ใน Seed 94 กันนะฮะ ในเกม Minecraft อีกครั้ง วันนี้พวกเรากลับมาแล้ว ใช่ไหมคุณนิว
ใช่
พวกเรากลับมาแล้ว ตีเลย <laughs> เอาของไหมเนี่ยผมคราฟไว้ให้แล้วเนี่ย
ตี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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยคุณนิวพูดเบามากเนี่ย คุณดูถามว่าเอ้ยทำไมเสียงคุณนิวเบาจังผมอะพยายามที่จะแบบปรับเสียงปรับไมค์ให้มันดังๆเลยนะครับ เนื่องจากคุณนิวเนี่ยไม่มีไมค์นะ ผมใช้ไมค์ตัวเดียวคือไมค์ที่ผมใช้นี่แหละ ก็คือ
ได้
คุณนิวต้องพยายามพูดดังๆ
พูดปกติ
พูดปกติแม่งพูดเบาชิบหายอะเหมือนแม่งพูดแอบแม่เล่นเกมแล้วพูดเขาพูดปกติอะ ไม่เห็นพูดดังเลยอะ
หืม
พูดดังๆไหนลองพูดดังๆดิ
ไป
ไหนได้มาเยอะไหมเนี่ยเห็นขุดตั้งนานอย่าบอกว่าขุดตั้งนานได้แค่2บล็อกนะ
ได้มา40
ได้40ขุดเยอะเนี่ยขยันขุดไงนี่สร้างบ้านจริงใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไม่รู้นะ
สร้างบ้าน
สร้างบ้านไปอาจจะโดนเกลียนก็ได้
นี่ไงเองเหรอเซียน
ผมไม่ได้เกรียนมั่วแล้วเนี่ยเอาอาหารไหมเนี่ยเอาไป เผาเองแล้วกัน มาเร็วมาเร็วนี่ไงที่กว้างตรงนี้กว้างมาก ผมว่าสร้างบ้านตรงที่แบบโล่งๆครับจะได้สบายๆโอ้โห ตกเลย ตรงนี้เป็นต้นไม้หมดเลยครับเขาบอกว่า เจ้าผีเนี่ยมันจะโผล่ที่ต้นไม้อีกแล้วว่ะ
ใช่เหรอ
ใช่อู้แล้วเราเจอต้นไม้ต้นใหญ่ด้วยชัวร์มีแน่ครับผีแต่ผีอะไรไม่รู้
ไปตัดไม้เม็ดเลยไปตัดไม้เม็ด
ใครบ้าจะไปตัดให้หมดวะ
อย่าให้ผีมันแอบไงตัดให้เม็ดเลย
มันเยอะเกิน มันตัดคนเดียว เอ้ยตรงนี้มีเหล็ก โอ้มีถ้ำด้วยผ่านครับคุณนิวสร้างบ้านดิหาที่สร้างบ้านเลย
โอเค
เนี่ยสร้างนี้เนี่ยตรงนี้ก็ได้ มานี่ซอมบี้โอ้2ตัวซอมบี้แยกล่าง มาดิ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 โอ้โห ต้องทำดาบแล้วไป เฮ้ยเสียงอะไรวะ คุณได้ยินไหม
เสียงนกอะ
ไม่ใช่เสียงอะไรดังตึ้งตึ้งตึ้งไม่รู้อะคุณนี้ไม่น่าได้ยินอยู่ไกลเสียงถ้ำแน่เลย
ใช่เหรอ
โอ้โห
เปิดระเบิดฟินตัด
ระเบิดดิ โอเคครับเป็นถ้ำที่ใหญ่มากแต่ว่า ไม่สำรวจดีกว่า มาเรามาขุดฐานเท่านั้นนะเราไม่ได้สำรวจ คุณนิวเจออะไรแปลกๆไหม
มีแต่ซอมบี้
เจอแต่ซอมบี้โอเคยังปกติอยู่ครับตอนนี้สถานการณ์ปกติดี ยังไม่มีอะไรแปลกๆครับ โอ้ creeper แม่งจะหลอยหลังผมแล้ว ตลกเหรอ creeper เพื่อนเล่นเหรอผมมาช่วยแล้วคุณเนี่ยเล่นเกมมาครับไม่เคยเป็นไง กลัวทำไมซอมบี้เนี่ยไฟไปเลยยูฮู โอ้ยจะตีกูทำไมเนี่ย
โต้โต้โต้ไม่เห็นไม่เห็น
โอเคโอเคผมได้ของมาเยอะเลยเดี๋ยวนะ ตอนนี้ปัญหาคือ creeper
เปิดระเบิด
อย่าระเบิด อย่าระเบิด ตายไปแล้วเจ้าโง่ creeper หน้าโง่โอเคครับอ้าว เรา craft ใหม่ใช่ไหมคือเตาถ่านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เรา
ไม่เป็นไรงั้นผม craft ใหม่ก็ได้อีกอันหนึ่ง
นั่นน่ะตั้งแล้ว
ไม่ต้องให้ผม craft ใหม่ละ มา เผาเลยครับ
ล้างล้างล้าง
โอ้โหมาก็ไม่บอกบอกช้ามากมาบอกตอนที่มันจะฆ่าผมแล้วเนี่ยอะไรวะอยากให้ผมตายขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้
ไอ้ noob ไอ้ noob player เอ้ย ไม่มีความสามัคคีกันเลยอะ
ไม่มีหรอกมีแต่ความเหลี่ยม
เหลี่ยมอะไรอะ
เหลี่ยมไง
เหลี่ยมไม่พออีกก็แม่ครับเนี่ย โอเคไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมหิวมากผมต้องการกิน
กินเลย
สเต็ก แล้วมึงจะเปิดทางทำเพื่ออะไรเนี่ยปิดปิด
เอาซอมบี้อ่ะ
กูจะตุยอยู่แล้วไม่คืนนี้มึงแกล้งโง่ไงมึงแกล้งโง่เหรอเพื่ออะไรเหรอ
มาแล้ว
เพื่ออะไรเพื่อประยุทธ์ใช่ไหมนั่นประยุทธ์มาหามึงแล้วประยุทธ์จันโอชาครับผม
ลุงตู่ ไม่เอาประยุทธ์
เฮ้ยมึงรอไปดิ มึงตลกเหรอ ไอ้เหี้ยนี่แม่งกูตีกูว่าแล้ว ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วคือแม่งกูปิดไว้แล้วมันกูปิดไว้แล้วมึงจะเปิดทำไม เนี่ยเจตนาตั้งใจนะครับตั้งใจฆ่านะฮะ
ใช่เอือตาย
เอาไอ้ควายมันก็ตายเอ้ยเชี่ยโอ้โหกูบอกแล้ว เล่นไม่เคยเป็น Minecraft อ่ะใครเขาเล่น Minecraft แล้วตายแต่คืนแรกล่ะ
เราของเองไง
เฮ้ยกูไม่นับเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคคุณนิวอ่ะ มึงเห็นแล้ว monster มึงจะเปิดตู้ทำไมอ่ะถ้ามึงไม่เปิดเมื่อกี้ไม่มีใครตายแล้วใช่ไหมทุกคนใช่ไหม
ไม่
ทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่าเมื่อกี้ใครผิดกู
ตามเองมาไง
ว่ามึงผิดเต็มๆอ่ะ คนดูเดี๋ยวคอมเมนต์แล้วว่ามึงผิดเชื่อไหม
ไม่ผิดไม่ผิด
มึงอะไรผิดไอ้เหี้ย ผิดแล้วไม่ยอมรับผิดเหรอไอ้สัส
ใช่ไม่ยอมรับผิด
ไอ้ตูดไม่เป็นไรกูโดของแล้วฮ่าฮ่าของกู
ไอ้ยาของมา
เอาให้หมด <laughs> แล้วมึงตายไหนเมื่อกี้
อะ ตายตรงนั้นหลังบ้านอ่ะ
เฮ้ย
ตูม
บ้านโอ้
บ้านระเบิด
ย ยังไม่ตายสัตว์ โอ้แม่งบ้านพังหมดแล้วอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยว สร้างใหม่เอาไหม มันไม่ไหวแล้ว
ได้ ทำไมมันเละจังวะ
เอ้ยเชี่ยตกใจนึกว่าผีมาแม่งอยู่แม่งก็วิ่งเข้ากล้อง คนดูสะดุ้ง เอาไม้ไหม คือเราต้องปิดบ้านก่อนมาช่วยสร้างก่อนคือแม่งโอ้ ทำดาบก่อนดิทำดาบก่อน
ดาวไม่มีเฮ้ย
นี่โต๊ะคราฟตั้งไว้ กูไม่ไหวนะ stick กูดิวล้อมก่อนดิกูจะทำ stick
กำลังตีกับพี่คนเดียว โอ้ยเหี้ยสองหลอดโอ้ยเหี้ยแมงมุมโอ้โหเออกูตาย
โอ้แตกแล้วอะไรวะ
แมงมุมมันลอยอ่ะโอ้
ไม่คือเล่นไม่เป็นเนี่ยมาเถอะมาเถอะรำคาญแล้ว เริ่มรำคาญแล้วพวก monster เนี่ย รีบมารีบมาเฮ้ยตรงนู้นมีประตูนรกร้างด้วยว่ะลืมไปดู
ไปแล้วไป
เดี๋ยวค่อยไปครับตอนนี้มันวุ่นวายอยู่เราขอเคลียร์แถวแถวบ้านก่อน
ใช่
ไม่ต้องพูดอะไรคุณไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรตอนนี้กลับมาก่อนรีบกลับมาด่วน
ไปไป
ทำประตูทำประตูทำประตู ไอ้บ้าโอ้โหเลือดสอง หยุดได้ดีหยุดสักทีซอมบี้หยุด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  โอ้ เนื้อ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  บูช่วย กูสะดุ้ง โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยอย่าตีกูอย่าตีกู
โอ้
ตู
อะไรวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
มันมาไม่หยุดเลยโอ้ นี่นะครับซีดนี้อย่าเล่นนะครับอาถรรพ์ monster เยอะเป็นพิเศษ มาช่วยแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยครึ่งหลอดเฮ้ย
จะตีกูนะ
โอเค
เอาของกินไปก่อนนะเอาไปกินจะได้เพิ่มเลือด หนีก่อนคุณนิวเข้าบ้านไปเอาโต๊ะครับเข้าบ้านไป
ไหนตัวครับ
ใครอยู่ที่ผมเดี๋ยวไปไว้ที่บ้านเดี๋ยวผมจัดการ creeper ก่อน ตายไป ตายไปโอเค มาเข้าบ้านเข้าบ้าน save ยัง
เก็บละ
ทำประตูบ้านก่อน1 2 3ไปเลยอะ ใส่ไปก่อนครับมั่วๆไปก่อน ปิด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  สวย แล้วบ้านเราก็เสร็จแล้ว
ออฟฟี่ ออฟฟี่ออฟฟี่
obby อะไรเนี่ย เขาให้สร้างบ้านมา obby อะไร
นี่ไง
เดี๋ยวผมขอไปดูตรงนู้นหน่อย
โดด
ไม่ต้องมากระโดด ไม่กระโดดครับมาครับ โอ้ผมหิวว่ะ ต้องฆ่าสัตว์หน่อยละโอ้ สุดจะทนเลยนะ
ตายตายตาย
ไม่ตายหรอก
โอ้ยอย่าแมงมุมมายังไงเนี่ย
ไปแล้วครับหาของกินหน่อย แต่เช้าเนี่ยโอ้ ไอเรื่องแม่อย่างเยอะ
แมงมุมทำธนูทำธนู
พูดอย่างเบาอ่ะเนี่ยผมสังเกตมาเมื่อกี้แหละ เข้าไปมุมเข้าไปมุมทำธนูทำธนูไม่คือเสียงไปไหนหมดอ่ะ แล้วตายอีกแล้วเป็นอะไร คุณนิวเป็นไร
เป็นคน
ไหวไหมไม่คือตั้งใจเล่นหน่อยดีไม่คือคนดูจะดูคุณนิวเล่น Minecraft ดีๆไงคุณนิวไม่เคยเล่นดีๆเลยอ่ะ
ฉันเนี่ยเล่นดีแล้วแต่กากไง
เป็นไร ไม่คือโอ้โหไม่ใช่เนี่ยมันไม่เต็มใจเล่นเนี่ย
เต็มใจเพราะอีอะไรเนี่ย
เต็มใจเล่นก็เล่นดีๆหน่อยเนี่ยตายอีกแล้วเหรอ
ยังไม่ตาย
โอ้ยผมว่าไปได้ว่ะ ขุดทองมาก่อน โอ้ยนี่มีกล่อง
ฆ่ามังกรมันอ่ะ
โอ้ได้ดาบมาฆ่ามังกรฆ่าได้ก็ดีดิ ระดับนี้จะไปฆ่าได้โอ้โหแค่ skeleton ยังตายเลยเมื่อกี้โอ้ไม่ต้องมาพูดเถอะ ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไม่ถามดูถามไหมถามไหม
ถามไปก็ไม่ได้ตีหรอกมังกรอะชาตินี้ ผมว่าไปได้นะแต่ว่าเราต้องมีที่ขุดก่อนครับที่ขุด diamond ไม่นั้นมันขุดหิน obsidian ไม่ได้ โอ้ตอนนี้ผมหิวมากผมหาอะไรกินก่อน คุณดิวทำอะไรอยู่
อ๋อ
ทำอะไรอยู่
ไม่รู้
ไม่รู้น่าไร้จุดหมายแฮะไร้จุดหมายเนี่ยตอนนี้คุณนิวกำลังไร้จุดหมายคือไม่เต็มใจเล่นใช่ไหมยอมรับอย่างว่าไม่เต็มใจเล่น
เต็มใจแต่ไม่รู้ไง
เต็มใจเล่นก็ต้องรู้ว่าทำอะไรตอนเนี้ยหิวหรือเปล่า
ไอ้หิว
หิวจนหน้ามืดตามัวจนไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับผมเข้าใจว่าคนหิวเนี่ยสภาพร่างกายเขาไม่ไหวไงตามืดตามัวทำอะไรไม่ถูกครับจะตุยแล้วหิวข้าว หิวข้าวก็บอกเดี๋ยวหาให้
อยู่อะไรอยู่
เนี่ยผมฆ่าแกะกำลังหากับข้าวมาทำแดกอยู่เนี่ย กูจะแดกข้าวไอ้เหี้ย
มีข้าวเต็มเลยน่ะ
อะไรอะไรนะพูดอะไรนะ
มีข้าวเต็มเลยเนี่ย
มีข้าวเต็มเลย
ได้
อะไรอ่ะ
นะ
อุ้ยใครมาเมนแตก โอ้ยโอ้คุณนิวสร้างเหรอเนี่ยนี่คุณซิวสร้างแน่เลย ใครทำครับใครทำสารภาพมาเดี๋ยวนี้ ทุกคนครับผมเจออะไรไม่รู้
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ป่าใหญ่ต้นไม้ใหญ่ๆที่คุณบอกว่าจะตัดให้หมดอ่ะ นี่เนี่ยมาเนี่ย
กำลังไป
ตรงนี้มีลูกเชอรี่ด้วยคุณนิวมาขุดได้นะลูกเชอรี่
โอเค
กับข้าวกู เอามากับข้าวกู
เจอซอมบี้
โอ้ยเจอจิ้งจอก กับข้าวของผม ผมกินเบอร์รี่ ยำโอ้แซ่บเด้อแซ่บเด้อเชอรี่อร่อยมาก
เฮ้ยตัวอะไร
ตัวอะไร
จิ้งจอก
โอ้หมาดำ
เลือดเฮ้ยเลือด
กูเห็นก่อนมึงอีก กูบอกเลยเลือดเห็นไหมเนี่ย เลือดใคร
เฮ้ยเหี้ยหมากัดเฮ้ยหมากัด
เฮ้ยหมาดำ
เฮ้ย
ตีมัน เรียบร้อย โอ้ยมากางเขน คุณนิวเนี่ยมากางเขนแนวนอน
ไหนวะ มันใช่มัน
ดูดีๆ
เกิดเองหรือเปล่าตามธรรมชาติ
ใช่มันเกิดเองตามธรรมชาติ มันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ขุดออก
ขุดออกให้หมดเลยเอาไปตกแต่งบ้านของฟรี
ก็ทำเป็นแบบนี้
ทำอะไรอ่ะ
นี่แบบถูกต้องเลยไง
ถูกต้องเหรอ
<laughs> ถูกต้อง
เฮ้ย
แต่นี่แหละถูกต้อง
ปัญญา ปัญญาดี
ใช่ปัญญาดีไง
ระวังนะผมเห็น Enderman มาจะตุ๋ยคุณก็ได้
ไม่มีสักตัวเลย
ไปเดี๋ยวผมขอเดินดูแต่นี้แป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยนี่จอมันคาบอะไรอ่ะ
มันคาบอะไรอ่ะดูดิ
คาบไม่
มันคาบ
อ๋อคาบ
ไอ้นั่นถุงเท้าของคุณหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
โอ้ผมเจอหมาสีดำเยอะเลยว่ะ
เลี้ยงเลย
เลี้ยงไม่ได้ครับไม่มีกระดูก ไม่เลี้ยงครับเดี๋ยวมันแบบผมเผลอตีมันกัดผมอีก
ตายเลย
เฮ้ยขำโคตรแห้งอ่ะ โอเคตรงนี้เป็นป่ากว้างครับไม่น่าจะมีอะไรตอนนี้เราก็ยังไม่เจอสิ่งแปลกประหลาดนะครับงั้นเรากลับไปที่บ้านดีกว่าเราไปอัปเดตบ้านเราดีกว่า เฮ้ยเฮีย เฮ้ยมันคาบเชอรี่อ๋อมันคาบบล็อกมันคาบบล็อก
ก็บอกมันคาบบล็อก
คาบเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน
มันอยากกินมั้ง
เชอรี่ไปปลูกที่บ้านได้นะไปเรากลับบ้านดีกว่าคุณอยู่นี่ก็อยู่เถอะ ขุดหลุมศพ มันคือหลุมศพหรือเปล่าไม่รู้ขุดมาก่อน
ไม่ทำไมติดพิษ
เอาไปตกแต่งบ้านให้ดูล้างๆหน่อย
ทำไมมันติดพิษเนี่ย
มึงมาทำอะไรแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีมันก็ติดพิษ
ไม่คือมึงเดินไปชนไอ้นั่นไง
อะไร
เชอรี่
จ๊ะเจอรี่
โดนหนามโดนหนาม
ว้ายมันติดพิษเลยมันเป็นหลอดสีแล้วน่ะสีเขียว
มึงเดินสะดุดไอ้นี่ไงสะดุดเห็ดไงเห็ดพิษ
กระโดดขี้หมาป่าว่า
ขี้หมาเฮียอะไร เฮ้ยนี่ไงขี้หมา ลูกหมา เฮ้ยนี่ใครวางถ้วยเนี่ย
ช่วยไหนวะ
นี่ไอ้แดงๆเนี่ยมึงวางเหรอ
ไม่ได้วาง
ตอแหละ <laughs> วางเนี่ย
อ๋อวาง
ไอ้เหี้ย คุณนิวนี่สร้างเรื่องไม่เก่งเลยเนี่ย นี่คุณนิวสร้างภาพแน่เลยเนี่ย
สภาพอะไรไม่ได้
แสดงว่าบล็อกนั้นคุณนิววางยังยอมรับยัง
ไม่ได้วางก็บอกไม่ได้วาง
โอเคไม่ได้วางก็ไม่ได้อย่าหลงนะไปไหนของมึงอะ
ไม่ ไปบ้านไง
เอ้ยใครถึงบ้านก่อนชนะมา
โอเค
ผมถึงก่อนอยู่แล้วเนี่ยผมก็เนี่ยอยู่หน้าบ้านเลยเนี่ย <laughs> อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไม่มี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูถึงก่อนกูถึงก่อน
ไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิงใครเตะบ้านก่อน
เนี่ยถึงแล้วเนี่ย <laughs> แพ้กระจอก โอเคมาเราอัปเดตบ้านหน่อยมาทำให้มันดูดีหน่อยดินี่เรียกว่าบ้านไม่ได้นี่เรียกว่าขี้ถุนนะใต้ห้องใต้ถุนนะ
ห้องเลี้ยงหมา
ไอสัตว์ มาเราจะทำอัปเดตบ้านใหม่ให้ดูแบบเฟี้ยวๆเงาะไปเลยครับเอ้ยผมได้บล็อกทองมาว่ะ ผมได้ทองมา9ชิ้น ไอ้บล็อกแมกมานี่ไว้หน้าบ้าน
วลาคิ
ใครเดินเหยียบก็โคตรโง่อะ
วลาคิ
เอ้ยทำเฮียอะไรเนี่ยทำให้ดูดีๆหน่อยดิเป็นสิริมงคลหน่อย
วลา อันนี้ไงวลาคิไงเนี่ย
ไม่เท่เลยคุณนิว
เฮ้
อันนี้ทำเป็นกระจกไหม
ดีมันทำกระจก อ่ะเหยียบเองเหรอ
ปาก ขำอะไรอ่ะไม่ตลกโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะเนี่ยคุณนิวสร้างบ้านไม่เท่ากันแน่เลยเนี่ยกระจกวางได้2อันแต่อันนี้วางได้3อัน
ได้ไม่เท่ากัน 8บล็อก
เท่ากันไหมเออเท่ากันเท่ากัน
ก็8 บล็อกอ่ะมันเท่ากันอ่ะ
เออเท่ากันโทษโทษ
อุ้ย
ไปหาทรายไปดิ
เหี้ยอะไรวะ
อะไรอะไร
อะไรวะบักเด้อ
ไหนอะ
เนี่ยก็เดี๋ยวมันบ้ามันไปแบบมันไปตรงนั้น
ไปหาทรายไปดิ
กำลังไปแป๊บนึง
เอ้ยมึงตีออกด้วยนะไอ้ปลาคิกหน้าบ้านเนี่ย ทำเพื่ออะไร
ใช่บาลาคิดไงเป็นสิริมงคล
เออไปหาทรายมาไป
กำลังไปแป๊บนึง
โอ้ยต้นไม้เยอะแยะเกะกะจริง ไหนคุณอยู่ไหน อยู่ไหน
นั่นน่ะเจอแล้วอ่ะ ลงมาลงมาลงมา
ไหนวะ
เห็นไหมตรงน้ำอ่ะ อ้อมันอยู่คนละฝั่ง
ไม่รู้แต่ผมไปขุดทรายก่อนคุณนี่ได้ทรายไปยัง
มาแล้ว
อ้าว ไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องไปโอ้นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยัง
เห็นแล้ว ขุดทรายขุดทราย ไหนคุณนี่ได้เท่าไหร่
ได้มา24
เออไปพอแล้วแหละต้องเอาเยอะครับทรายก็เอาแบบทำกระจกไม่กี่ใบเอง
มันเรื่องแสง
อยากใช้โอ้ยจะวางทำไมน่ะตายนะ
ตอนนั่งมันจะไม่รู้แหละมันจะไม่รับ
รับ damage นั่งก็รับ damage
ไม่รับ
รับ
นั่งดูดิ
มันร้อนเออเดี๋ยวตุยวิ่งกลับบ้านก่อนซอมบี้มาแล้วเนี่ย
ดูดิ
วิ่งนำวิ่งนำ
มาริโอมาริโอ
มาริโออะไร
กระโดดไปกระโดดมามาริโอ
นี่ไงบ้านเรา
อะไรมา
เข้าบ้าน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 ด่วนเร็วๆ
ไปไป
นี่เราทำที่นอนได้เลยนี่หว่า มาเดี๋ยวเรามานอนดีกว่า
ใช่ เราทำตั้งนานแล้ว
เรายังไม่ได้ทำเลย เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยวะ
ใจเย็นไม่ใช่ตัวเฮียมันคือคน ทุกคนมันมองหน้าเราไม่หยุดเลย
เฮ้ย เอาแม่งเลยเหี้ย
เอาเลยบวกเลยเฮ้ย
มาเฮ้ยเหี้ยทำไมขามันยาวจังวะ
มันไอ้นี่มันเป็นซีเล
ตีไม่ตีด้วย
บจีน
ไม่ตีไม่ตี
มันตีนะ
โอ้ย
ผมมาช่วยแล้วเฮ้ยคุณนิวรอไว้ผมจัดการเอง
โอ้ยสองหลอดแล้ว
ย่อ โอ้ย หยุดเฮ้ยอ้าคุณนิวฆ่าผมทำไม
อะไร
ไอ้เหี้ยกูฆ่าไม่ได้แล้วมึงฆ่ากูทำไมอะไร
โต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 
ไอ้ซ่า